ตอนที่2วิธีปฏิบัติ6ประการเพื่อทำให้ผู้อื่นชื่นชอบท่าน บทที่1จงปฏิบัติตามนี้ แล้วจะมีผู้ต้อนรับท่านทุกหนทุกแห่ง การผูกมิตรกับผู้อื่นจะสำเร็จเรียบร้อยภายใน2 เดือน ด้วยการเอาใจใส่อย่างแท้จริง ต่อเขาผู้นั้น ซึ่งจะให้ผลยิ่งกว่าการผูกมิตร ซึ่งใช้เวลาถึง2 ปี แต่ด้วยความพยายาม ให้เขาผู้นั้นเอาใจใส่ต่อเรา บุคคลใดที่ละเว้น การเอาใจใส่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่เพียงแต่เขาจะดำรงชีวิต อยู่ด้วยปราศจากความราบรื่น หากเขาจะเป็นมนุษย์ที่มีอันตรายอย่างใหญ่หลวง แก่ผู้อื่นด้วย มนุษย์เหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นผู้ห่างไกลจากความก้าวหน้าและความรุ่งเรืองในประการทั้งปวง ฉะนั้น จงเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อผู้อื่นขอเน้นจงเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อผู้อื่นถ้าท่านต้องการให้ผู้อื่นชอบท่าน บทที่2วิธีง่ายๆที่จะทำให้ผู้อื่นติดเนื้อต้องใจเมื่อแรกพบท่านไม่มีความรู้สึกที่จะยิ้มเลยหรือเมื่อเช่นนั้นจะทำอย่างไรดีมีอยู่2ประการประการแรก จงบังคับตัวท่านให้ยิ้มจนได้ถ้าท่านอยู่คนเดียวจงบังคับตัวของท่านให้ผิวปากหรือทำเสียงฮึมฮึมเป็นทำนองเพลงหรือร้องเพลงท่านจงทำกริยาท่าทางเหมือนหนึ่งท่านกำลังมีความสุขในที่สุด จะโน้มน้าวความรู้สึกของท่าน ให้มีความสุขจริงๆความสุขไม่ได้อยู่ ที่สิ่งแวดล้อมภายนอกแต่อยู่ที่สิ่งแวดล้อมภายในต่างหากไม่ใช่เพราะสิ่งที่ท่านมีหรือท่านอยู่ในฐานะใดหรือท่านอยู่ที่ไหน หรือท่านกำลังกระทำสิ่งใด ที่ช่วยให้ท่านมีความสุขหรือปราศจากความสุขมันอยู่ที่ท่านคิดถึงสิ่งเหล่านั้นต่างหากคนส่วนมากมีความสุข มากน้อยเพียงใด แล้วแต่จะทำใจให้รู้สึกเช่นนั้น ท่านจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวคิดถึงศัตรูของท่าน จงพยายามตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคง ในสิ่งที่ท่านปรารถนาจะกระทำครั้นแล้วโดยปราศจากความลังเลหันเห ท่านจงมุ่งตรงไปสู่จุดหมายนั้น จงทำใจของท่านให้จดจ่ออยู่เสมอว่าความปรารถนาของท่านเพื่อกระทำสิ่งใดๆจะประสบผลอันงามเลิศแล้วท่านจะพบว่าขนาดวันและเวลาล่วงไปโอกาสจะเปิดให้ท่านประสบความสำเร็จ ตามความปรารถนาโดยไม่รู้ตัว จงสร้างมโนภาพของท่านถึงบุคคลที่มีสมรรถภาพสูง เข้มแข็ง เอาการเอางาน ซึ่งท่านประสงค์เป็นเช่นนั้นบ้าง และจากความนึกคิดทุกๆชั่วโมง อันนี้เองสามารถเปลี่ยนแปลงท่านให้เป็นบุคคล ที่มีความเด่นเป็นพิเศษ ความคิดเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุด จงดำรงรักษาจิตใจ แนวจิตไว้ให้อยู่ในท่าทีถูกต้องดีงาม ท่าทีแห่งความกล้าหาญบึกบึน แห่งความเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา และร่าเริง แจ่มใส ความคิดอันถูกต้องดีงาม จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ ความสำเร็จสมดังปรารถนา มาจากความตั้งใจจริง เราจะเป็นอย่างไร แล้วแต่ใจเราคิด มีภาษิตของจีนกล่าวไว้ว่า คนที่ใบหน้าไม่ยิ้มแย้ม อย่าเปิดร้านค้าขาย ฉะนั้นวิธีง่ายๆที่ทำให้ผู้อื่นติดใจเมื่อแรกพบ ก็คือ ยิ้ม